สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูออนกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันอังคารที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2564 นะคะ กับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ของเรา สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีเรื่องที่จะมาสอนแล้วก็ให้นักเรียนได้คอยติดตามชมกัน นักเรียนพร้อมกันไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันคุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรให้กับนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของตัวกลางของแสง นักเรียนคงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าตัวกลางของแสงมันคืออะไร นะคะ นักเรียนเตรียมสมุดนะคะ เตรียมสมุดอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวพร้อมกันไหมคะนักเรียน ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอเรื่องตัวกลางของแสงกันเลยค่ะ
การมองเห็นแสงผ่านวัตถุต่างๆ ตอนตัวกลางโปร่งใส
จากในคาบเรียนที่ผ่านมา เราได้ทำความรู้จักกับประเภทของแหล่งกำเนิดแสงกันไปแล้วใช่ไหมคะน้องๆ ในคาบนี้เจมจะพาเราไปรู้จักกับ ตัวกลางของแสงกันค่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะน้องๆ ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามัวรอช้าเลยค่ะ เรารีบไปพบกับเจมกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าทำไมเราถึงยังสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้แม้ว่าจะมองผ่านแผ่นกระจกใส ในทางกลับกันหากเรามองวัตถุผ่านแผ่นไม้เราจะไม่เห็นอะไรเลย นี่ผมคิดหาคำตอบมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยแต่ก็ยังคิดไม่ตกสักทีสงสัยว่าผมต้องไปขอความช่วยเหลือจากดร.ปราดแล้วล่ะครับ ทำไมที่ห้องเก็บของถึงมืดขนาดนี้เนี่ย มืดตุ๊ดตื้อแบบนี้แล้วจะหาสวิตช์เปิดไฟได้ยังไงล่ะเรา นี่ถ้ามีแสงอะไรสักนิดหน่อยก็คงดีหรอก อยากได้แสงเหรอหนูเดี๋ยวพี่จัดให้ อุ้ยอยู่ๆมีแสงสว่างมาจากไหนเนี่ยแล้วเมื่อกี้เสียงใครพูดน่ะ ทั้งแสงทั้งเสียงก็มาจากพี่นี่แหละน้องเอ๋ย เทียนไขพูดได้ ก็ต้องพูดได้สิพี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของดร.ปราสุดอัจฉริยะนี่นาว่าแต่หนูเป็นใครเนี่ย ผมชื่อเจมส์ครับผมชอบเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์วันนี้ก็จะมาหาด็อกเตอร์เพื่อถามอะไรนิดหน่อยครับ แล้วเจมส์อยากรู้อะไรล่ะ คือผมอยากรู้ว่าทำไมพอเรามองเห็นวัตถุต่างๆผ่านแผ่นกระจกใสได้ แต่พอมองวัตถุผ่านแผ่นไม้กลับไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โธ่เอ้ยคำถามนี้พี่ตอบได้สบายมากเลยละ จริงเหรอครับงั้นพี่ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ก่อนอื่นพี่ต้องถามก่อนว่าเจมส์เข้าใจหรือเปล่าว่าตัวกลางของแสงคืออะไร ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ตัวกลางของแสงก็คือวัตถุที่มาขวางทางเดินของแสงไงล่ะ อ๋อ อย่างนี้ก็แสดงว่าถ้าผมเอาแผ่นกระจกใสหรือแผ่นไม้มาวางไว้หน้าพี่แบบนี้ก็จะเรียกได้ว่าแผ่นกระจกใสหรือแผ่นไม้คือตัวกลางของแสงใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วน้อง เก่งไม่เบาเลยนะเนี่ยเรา แต่ผลที่ได้จากการมองวัตถุผ่านแผ่นกระจกใสกับแผ่นไม้มันไม่เห็นจะเหมือนกันเลยนี่ครับ แล้วจะมาเรียกของทั้งสองอย่างว่าเป็นตัวกลางของแสงเหมือนกันได้ยังไง แผ่นกระจกใสกับแผ่นไม้เป็นตัวกลางของแสงก็จริง แต่มันเป็นตัวกลางของแสงที่ต่างชนิดกันนะเจมส์ ตัวกลางของแสงน่ะแบ่งออกได้ตั้ง3ประเภทเชียวนะ ซึ่งก็คือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง แล้วก็ตัวกลางทึบแสง โอ้โห ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย พี่ช่วยอธิบายเกี่ยวกับตัวกลางแต่ละชนิดให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ สบายมาก สบายมาก ถ้าน้องอยากรู้ เดี๋ยวพี่จัดให้ เรามาเริ่มกันที่ตัวกลางโปร่งใสกันก่อนก็แล้วกันนะเจมส์ ตัวกลางของแสงที่จัดอยู่ในประเภทตัวกลางโปร่งใสได้เนี่ย จะต้องเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมด หรือเกือบทั้งหมดน่ะ อ๋อ เจมส์เข้าใจที่พี่อธิบายแล้วใช่ไหม <laughs> ที่จริงไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ พี่ช่วยยกตัวอย่างให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ได้สิ แต่พี่ต้องขอไปเตรียมอุปกรณ์ช่วยสอนก่อนนะ เอาละนี่คืออุปกรณ์ช่วยสอนของพี่ ชุดแรกจะเป็นเทียนไขที่มีแผ่นกระจกใสวางอยู่ข้างหน้า ส่วนชุดที่2จะเป็นเทียนไขที่มีแผ่นไม้วางอยู่ข้างหน้า ที่เจมส์ต้องทำก็คือไปยืนอยู่หน้าตัวกลางของแสง แล้วสังเกตแสงไฟจากเทียนไขดูนะ
ให้น้องๆ กดที่กล่องหมายเลข1และกล่องหมายเลข2เพื่อสังเกตแสงไฟจากเทียนไขได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างเจมส์ไหนบอกพี่สิว่าสังเกตเห็นอะไรบ้าง ถ้ามองผ่านแผ่นกระจกใสจะเห็นแสงจากเทียนได้ชัดแจ๋วเลยครับ ผิดกับตอนมองผ่านแผ่นไม้ที่ไม่เห็นแสงจากเทียนเลย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแผ่นกระจกใสเป็นตัวกลางของแสงประเภทตัวกลางโปร่งใสไงล่ะ คราวนี้เข้าใจหรือยังว่าตัวกลางโปร่งใสเป็นยังไง เข้าใจแล้วครับ เมื่อมองเทียนไขผ่านกระจกใส ผมจะมองเห็นแสงจากเทียนไขได้ชัดเจน เพราะแผ่นกระจกใสเป็นตัวกลางโปร่งใสที่มีสมบัติยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ สรุปได้ดีมากเลยเจมส์ แล้วตัวกลางของแสงประเภทอื่นๆล่ะครับ เป็นยังไง ใจเย็นๆก่อนน้อง ขอพี่พักหายใจหายคอก่อนนะ เอาไว้คราวหน้าพี่จะมาเล่าเรื่องตัวกลางของแสงที่เหลือให้ฟังก็แล้วกัน เอาอย่างนั้นก็ได้ครับ งั้นวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่เทียนไขมากเลยนะครับ ที่ช่วยสอนให้ผมรู้จักกับตัวกลางของแสง
มาช่วยกันสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปกันก่อนดีกว่าค่ะ แสงที่ตกกระทบวัตถุจะผ่านวัตถุบางชนิดได้ เรียกวัตถุที่แสงผ่านได้ว่า ตัวกลางของแสง การจำแนกตัวกลางของแสงทำได้จากการมองผ่านวัตถุไปยังแหล่งกำเนิดแสง ถ้ามองเห็นแหล่งกำเนิดแสงชัดเจน เรียกวัตถุนั้นว่า ตัวกลางโปร่งใส เวลาของคาบเรียนนี้ก็หมดลงแล้วนะคะน้องๆ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ว่าคราวหน้าพี่เทียนไขจะมาสอนเราเกี่ยวกับตัวกลางของแสงประเภทใดอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอจบไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปเรื่องของตัวกลางของแสงให้นักเรียนฟังอีกครั้งนะคะ ตัวกลางของแสงหมายถึง วัตถุที่มากั้นทางเดินของแสง นะคะ ซึ่งตัวกลางของแสงเราจะแบ่งได้กี่ประเภทคะนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบไปแล้ว ใช่ค่ะ ตัวกลางของแสงจะแบ่งออกเป็น3ประเภท นะคะ มีอะไรกันบ้างเอ่ย ค่ะ ตัวกลางชนิดที่1ค่ะ ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสก็คือตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมด นะคะ ต่อไปค่ะ 2 ตัวกลางโปร่งแสงใช่ไหมคะ ตัวกลางโปร่งแสงคืออะไร ตัวกลางโปร่งแสงก็คือตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้ แค่บางส่วนเท่านั้น นะคะ คือผ่านได้ แต่ผ่านได้แค่บางส่วน และตัวที่3ค่ะ ตัวกลางทึบแสง หรือว่าวัตถุทึบแสงนะคะ ตัวกลางทึบแสงก็คือตัวกลางที่จะไม่ยอมให้ แสง ไหลผ่านไปได้ นะคะ ไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้ มีอะไรกันบ้างคะนักเรียนที่เป็นตัวกลางโปร่ง ที่เป็นตัวกลางทึบแสง ก็ได้แก่ผนังนะคะ แผ่นไม้ แผ่นกระเบื้องนะคะ พวกนี้จะจัดเป็นตัวกลางทึบแสงนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนเข้าใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ทำกันในวันนี้ นักเรียนคงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่า คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมอะไร เดี๋ยวถ้านักเรียนอยากจะรู้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมการเรียนรู้นะคะของนักเรียนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำใบงานนี้ลงไปในสมุด ให้นักเรียนเขียนหัวข้อว่าแสงและตัวกลางของแสง ซึ่งจะอยู่ในตัวชี้วัดว 2.3 ป 4/1 นะคะ ก็คือการจำแนกวัตถุ เป็นตัวกลางโปร่งแสง โปร่งใส และวัตถุทึบแสง นะคะ วิธีการทำให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงใน แหล่งประเภทของแหล่งกำเนิดแสง นะคะ หรือว่าประเภทของตัวกลางของแสงให้ถูกต้อง นะคะ ซึ่งครูจะกำหนดนะคะ คำมาให้ทั้งหมด กี่คำคะนักเรียน 15 คำค่ะ ซึ่งให้นักเรียนเนี่ย เขียนทั้ง 15 คำเนี่ยค่ะ ลงไปในสมุด จากนั้นก็ให้มาจำแนกประเภทค่ะ ก็จะมีประเภทตัวกลางโปร่งใส นักเรียนก็ดูว่าตัวกลางโปร่งใสด้านบนมีอะไรบ้าง ก็เอามาใส่ ตัวกลางโปร่งแสงมีอะไรบ้าง และตัวกลางทึบแสงมีอะไรบ้างนะคะ โดยนำ 15 คำที่กำหนดให้จากด้านบนนะคะ มาแบ่งประเภทนะคะ ใส่ในกรอบด้านล่าง ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูด้วยนะคะ พร้อมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่นะคะ แล้วก็ชั้นเรียนของนักเรียนให้ชัดเจน ตั้งใจทำกิจกรรมกันนะคะนักเรียน แล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปนะคะของนักเรียนตอนที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่มาให้กับคุณครูด้วยนะคะ วันนี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ